ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยห้องเรียนที่ทุกอย่างดูปกติสุขดี ยูโกะครูประจำชั้นแจกนมให้เด็กนักเรียนทุกคนและพวกเขาก็ดื่มนมฟรีอย่างรวดเร็ว ยกเว้นเด็กชายซนๆสองสามคนที่ทำนมหกบนพื้นแต่ยูโกะไม่สนใจเลยเพราะเธอต้องการแก้แค้นเด็กนักเรียนสองคนนั้นเท่านั้น ที่จริงแล้วเธอได้ผสมอะไรบางอย่างลงในนมเมื่อเธอเห็นเด็กนักเรียนสองคนนั้นดื่มนมหมด เธอก็รู้สึกโล่งใจจากนั้นเธอก็เดินกลับไปที่ที่นั่งของเธออย่างช้าๆและบอกนักเรียนอย่างเงียบๆว่านี่เป็นคาบเรียนสุดท้ายของเธอ ทันทีที่เสียงกริ่งดังเธอจะลาออกตลอดไปนักเรียนต่างดีใจและเริ่มตะโกนเสียงดัง พวกเขารู้สึกราวกับว่าได้แกล้งยูโกะและไล่เขาไปได้สำเร็จ พวกเขามีความสุขมากยูโกะก็ไม่เสียใจเช่นกันเธอรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับปฏิกิริยานี้แล้ว จากนั้นเธอก็เดินไปปิดประตูห้องเรียนเพื่อไม่ให้เสียงดังรบกวนห้องเรียนอื่นๆ แต่จริงๆ แล้วนั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง เหตุผลที่แท้จริงคือเธอไม่อยากให้ใครข้างนอกได้ยินสิ่งที่เธอกำลังจะบอกนักเรียน เธอเขียนคำว่า โชคชะตา บนกระดานด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่เสียงช็อกดังมากจนทั้งห้องเงียบลงทันที จากนั้นยูโกะก็ลงจากเวทีและเริ่มบทเรียนสุดท้าย เธอพูดกับทุกคนว่า วันนี้ฉันจะบอกพวกเธอว่าจุดประสงค์ของชีวิตคืออะไร เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เธอเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวจากชีวิตของเธอเอง โดยอธิบายว่าหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เธอก็พบว่าสามีของเธอนอกใจและนั่นเป็นสาเหตุที่เขาติดเชื้อเอดส์ตอนที่ยูโกะรู้เธอก็ตั้งครรภ์แล้วการแต่งงานจึงจบลงเพราะเรื่องนี้ แต่ยูโกะก็ยังให้กำเนิดลูกสาวของเธอ ทันทีที่เธอพูดจบเด็กหญิงที่นั่งใกล้ยูโกะที่สุดก็กลั้นหายใจ เธอเกรงว่าเธออาจติดเชื้อ HIV ทางอากาศ เด็กหญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังเธอเริ่มด่าทอและบอกว่าครูและลูกสาวของเธอควรออกจากโรงเรียนไปทันที จากนั้นยูโกะก็อธิบายว่าเชื้อ HIV ไม่แพร่กระจายทางอากาศ แม้แต่การจับมือทักทายปกติก็ไม่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ เธอกล่าวว่า ฉันโชคดีฉันรอดจากโรคเอดส์มาได้ และนั่นเป็นเหตุผลที่ลูกสาวของฉันไม่ติด เมื่อได้ยินเช่นนี้นักเรียนต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่สิ่งที่ยูโกะพูดต่อไปทำให้ทุกคนตกตะลึง เธออธิบายว่าลูกสาวของเธอเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน แต่โรคเอดส์ไม่ใช่สาเหตุการตาย เธอจมน้ำในสระว่ายน้ำร้างของโรงเรียน เธออธิบายว่ามีการสอบสวนของตำรวจ และตำรวจก็เชื่อว่าการเสียชีวิตเกิดจากการจมน้ำ แต่ถึงกระนั้นฉันก็รู้ว่าลูกสาวของฉันถูกฆาตกรรม และฉันรู้เรื่องการฆาตกรรมของเธอ พวกเขานั่งอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน พวกเขาร่วมกันก่ออาชญากรรมนี้ พวกเขาฆ่าลูกสาวของฉันแต่ฉันจะไม่เปิดเผยชื่อของพวกเขาในตอนนี้ ตอนนี้เรามาเรียกพวกเขาว่านักเรียน A และ B เพื่อให้เรื่องราวสมบูรณ์กันเถอะ เอาละงั้นฉันจะเล่าให้ฟังว่าลูกสาวของฉันเสียชีวิตได้อย่างไร เมื่อไม่กี่เดือนก่อนฉันไปซื้อของกับลูกสาวลูกสาวของฉันหยุดอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเมื่อเธอเห็นกระเป๋าสตางค์รูปกระต่าย เธอหลงรักมันอย่างมากและยืนยันที่จะซื้อ แต่เนื่องจากฉันเพิ่งจ่ายบิลไปเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันจึงไม่มีเงินพอฉันพยายามอธิบายให้ลูกสาวฟังว่าฉันซื้อให้เธอไม่ได้ เราจะซื้อในเดือนหน้าบังเอิญว่านักเรียน A อยู่ที่ห้างสรรพสินค้ากับแม่ของเขา เธอได้ยินเรื่องนี้วันรุ่งขึ้นนักเรียน A ซื้อกระเป๋าสตางค์แบบเดียวกันและให้ลูกสาวของยูโกะ นักเรียน B ก็อยู่ด้วยจากนั้นบันนี่ก็โกหกลูกสาวของฉันว่าเขาซื้อกระเป๋าสตางค์ให้เธอ ลูกสาวของฉันยังเด็กและไร้เดียงสา เด็กหญิงผู้น่าสงสารรับกระเป๋ามาอย่างมีความสุข แต่ทันทีที่เธอคว้ามันเธอก็ถูกไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรงเพราะมันมีกระแสไฟฟ้า ในกระเป๋าใบนั้นมีอุปกรณ์ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตผู้อื่นได้ แต่กระแสไฟฟ้านั้นอ่อนมากไม่มีใครถึงกับเสียชีวิตได้แต่เด็กนักเรียน B กลับหวาดกลัวมาก เขาคิดว่าเด็กหญิงคนนั้นตายแล้ว เด็กนักเรียน A รู้ว่าเด็กหญิงคนนั้นยังไม่ตาย เด็กนักเรียน B เชื่อว่าเด็กหญิงคนนั้นตายแล้ว และตอนนี้เขาก็กลัวว่าชื่อของเขาอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย เพื่อหนีตำรวจและการดุด่าจากพ่อแม่ เขาจึงอุ้มลูกสาวของฉันแล้วโยนลงไปในสนาม เพื่อให้ทุกคนคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ ฉันต้องยอมรับว่าบีมีแผนการที่ดีมาก ตำรวจไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดเขาได้เลย ฉันหาหลักฐานไม่เจอแต่ฉันก็พบมันเข้าเพราะฉันเจอกระเป๋าอยู่ใกล้สนาม และฉันก็พบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชาร์จแล้วอยู่ข้างในด้วย สิ่งนี้ยืนยันข้อสงสัยของฉันเพราะไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ เด็กชายสองคนนั้นพยายามแกล้งฉันด้วยกระเป๋าและอุปกรณ์เดียวกัน เอบอกฉันว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์พิเศษของเขา เขาเรียกสิ่งประดิษฐ์ของเขาว่า กระเป๋าเงินกันขโมย และกล่าวว่าหากโจรพยายามขโมยของและอุปกรณ์นี้ถูกใส่ไว้ในกระเป๋าของเขา โจรจะไม่สามารถขโมยได้แต่จะตกใจกลัวจากไฟฟ้าช็อตและวิ่งหนีไป เอต้องการส่งสิ่งประดิษฐ์ของเขาไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์ นิทรรศการนั้นจัดขึ้นแต่ผมห้ามเขาไว้เพราะกระแสไฟฟ้าภายในนั้นสูงมาก แรงดันไฟฟ้าของกระแสไฟฟ้าภายในกระเป๋าเงินนั้นสูงมาก หากคนที่ถือกระเป๋าเงินมือเปียก กระแสไฟฟ้านี้อาจส่งผลอันตรายยิ่งกว่าเดิม และเพื่อความปลอดภัยผมจึงปฏิเสธใบสมัครเพียงใบเดียว แต่ผมไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นหยิ่งยโสขนาดไหน หลังจากปฏิเสธใบสมัครของผมแล้ว เขายังไปขอให้ครูใหญ่เซ็นรับรองอีก ทีนี้ลองนึกภาพโชคของนักเรียน A ดูสิครูใหญ่ไม่ได้สนใจอะไรเลย และเขาก็ไม่ได้มาดูการแข่งขันด้วย ผู้เข้าร่วมคนอื่นๆ และกรรมการสังเกตเห็นว่าการทดลองนี้มีความเสี่ยงมากมาย และไม่มีมาตรการความปลอดภัยใด ๆ เลยแล้วนักเรียน A ก็ชนะการแข่งขันนักเรียน A ยังได้รับรางวัลไอเดียยอดเยี่ยมอีกด้วย A คิดว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาจะทำให้เขามีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ข่าวของเขากลับถูกตีพิมพ์เพียงในมุมเล็กๆของหนังสือพิมพ์เมื่อเขาอ่านพาดหัวข่าวก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงอายุ 13 ปีที่ฆ่าคนในครอบครัวทั้งหมดโดยพื้นฐานแล้วนักเรียน A ต้องการมีชื่อเสียงและข่าวนี้ทำให้เขาคลั่งเขาตระหนักว่าไม่ว่าเขาจะช่วยเหลือวงการวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน เขาก็ไม่ได้รับความก้าวหน้าเท่ากับพวกอาชญากร ใครจะรู้ว่าเขาเริ่มสร้างความวุ่นวายอะไรขึ้นในใจบ้าง ในตอนแรกเขาไม่มีเพื่อนเลยจากนั้นเขาก็ได้เป็นเพื่อนกับนักเรียน B นักเรียน B เป็นเด็กที่แปลกที่สุดในห้องเรียน เขาเรียนไม่เก่งไม่ค่อยเข้าสังคมและที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นคนขี้ขลาด ยิ่งไปกว่านั้นวันหนึ่งฉันจับได้ว่านักเรียน B กำลังเล่นเกมอยู่ที่ร้านขายวิดีโอเกม เขาเล่นเกมหลังจากเลิกเรียนแล้ว ฉันเลยให้เขาไปทำความสะอาดบริเวณรอบสระว่ายน้ำ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นักเรียน B ก็เกลียดฉันเมื่อนักเรียน A และ B ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พวกเขาทั้งคู่ก็รู้ว่าพวกเขาทั้งคู่เกลียดฉัน ครูยูโกะและพวกเขาก็เลยจ้องจะทำร้ายลูกสาวของฉันเพื่อระบายความโกรธ นักเรียน A จงใจเพิ่มแรงดันไฟฟ้าของกระเป๋าในวันนั้นเพื่อให้ลูกสาวของฉันได้รับไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง ประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้คือ มีนักเรียนสองคนในห้องเรียนนี้ ชื่อ A และ B ที่ทำร้ายลูกสาวของฉันและฉันต้องการแก้แค้นพวกเขาฉันอยากทำทุกอย่างตามกฎหมายนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันรื้อคดีขึ้นมาใหม่ แต่แล้วฉันก็รู้ว่าตามกฎหมายญี่ปุ่นแม้ว่าฉันจะชนะเกมทายคำเด็กเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับการลงโทษ เพราะพวกเขายังอายุไม่ถึง 14 ปีพวกเขาจะถูกส่งไปโรงเรียนดัดสันดานเพื่อการศึกษา แต่ก็จะได้รับการปล่อยตัวอย่างรวดเร็ว ยูกุรู้จักนิสัยของนักเรียนสองคนนั้นดี เธอจึงคิดว่าการลงโทษเล็กน้อยแบบนั้นคงไม่เพียงพอสำหรับพวกเขา ยูกุบอกทุกคนนะว่า ดูสิเด็กๆฉันเป็นครูนอกเหนือจากการสอนพวกเธอแล้วฉันยังมีหน้าที่ทำให้พวกเธอเป็นคนดี ดังนั้นฉันจึงรับหน้าที่ที่จะทำให้พวกเขาเป็นคนดีและสั่งสอนพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดแผนใหม่ขึ้นมา ฉันนำเลือดที่มีเชื้อ HIV ของสามีมาฉีดเข้าไปในนมของลูกทั้งสองคน และฉันเห็นพวกเขากินนมจนหมดทุกหยด ในไม่ช้าพวกเขาทั้งสองก็จะติดเชื้อ HIV และเป็นโรคเอดส์และนักเรียนในห้องก็เข้าใจว่าคุณครูยูโกะกำลังพูดถึงใคร มีเด็กเพียงคนเดียวในห้องที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมา และทุกคนก็รู้จักเพื่อนของเขาคุณครูยูโกะยังคงไม่เอ่ยชื่อเขา และบอกเด็กทั้งสองคนให้จำไว้ว่าต้องไปตรวจเลือดทุก 3 เดือน ไวรัส HIV ใช้เวลา 2-12 เดือนในการเจริญเติบโต ถึงตอนนั้นพวกเขาจะมีเวลามากพอที่จะไตร่ตรองถึงการกระทำผิดของตนและขอโทษ ทันทีที่ยูโกะพูดจบเสียงกริ่งก็ดังขึ้น และคาบเรียนสุดท้ายของยูโกะก็จบลง คาบเรียนจบลงแล้วแต่การแก้แค้นของยูโกะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เทอมใหม่เริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมา ครูใหม่เข้ามาสอนครูคนนี้ยังหนุ่มมาก และแตกต่างจากยูโกะเขาเข้ากับนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว ครูสังเกตเห็นว่านักเรียนทุกคนมาโรงเรียนตรงเวลา พฤติกรรมของทุกคนเป็นปกติแต่มีเด็กคนหนึ่งที่เหมือนหายไปตลอดเวลา เด็กๆบอกว่าเขาชื่อนาวและเขามีความเครียดมาก นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่มาโรงเรียน ครูรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกและอธิบายให้นักเรียนฟังว่าพวกเขาควรดูแลเพื่อนๆในทุกๆด้านนั่นเป็นเหตุผลที่ครูให้ทุกคนเขียนจดหมายอธิษฐานและไปที่บ้านของนาวกิ พวกเขาไม่เคยทำเช่นนี้มาก่อน ครูและหัวหน้าห้องจึงเริ่มไปเยี่ยมบ้านของนาโอกิทุกสัปดาห์เพื่อให้กำลังใจและกระตุ้นให้เขากลับมาโรงเรียน ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามพบนาวแต่แม่ของนาวก็จะปัดพวกเขาออกไป โดยพูดอย่างนั้นอย่างนี้เธอไม่ยอมให้นาวกิพบพวกเขาและไม่ยอมบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราเห็นว่ายูโคเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่คาบเรียนสุดท้ายของเขา เขาจะขังตัวเองอยู่ในห้องตลอดเวลา เขาจะล้างทุกอย่างที่เขาจับต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมอาบน้ำอยู่ดีเมื่อเห็นนาโอกิอยู่ในสภาพเช่นนี้ แม่ของเขาก็เป็นห่วงมากเธอทนเห็นลูกชายสกปรกแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นวันหนึ่งเธอจึงให้ยานอนหลับกับนาโอกิและทันทีที่เขาหลับเธอก็ตัดผมตัดเล็บอาบน้ำให้เขาอย่างสะอาดและแต่งตัวให้เขาด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด เสื้อผ้าทันทีที่นาโอกิตื่นขึ้นมาเขาก็เริ่มกรีดร้องเสียงดังกลิ่นตัวของเขาหายไปแล้วผมของเขาถูกตัดแต่งอย่างเรียบร้อย ห้องของเขาสะอาดขึ้นมาก ตอนนี้เขากำลังคลุ้มคลั่งเขาจะกรีดร้องเสียงดังและทำลายข้าวของในห้อง และแม่ของนาโอกิก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ตอนนี้แม่ของนาโอกิเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่ครูหรือนักเรียนคนอื่นๆจากโรงเรียนมาบ้านการโจมตีด้วยความโกรธของนาโอกิก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่เธอปฏิเสธไม่ให้ครูและนักเรียนมัธยมปลายมาที่บ้านของเธอ แต่ถึงกระนั้นแม่ของนาโอกิก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงกลัวโน้ตเหล่านี้มาก พวกเขาวางโน้ตทั้งหมดไว้ตรงหน้าเธอและตกใจที่เห็นว่าเมื่อรวมกันแล้วคำแรกของโน้ตทั้งหมดสะกดได้ว่าฆาตกรตาย ซึ่งหมายความว่าฆาตกรตาย นี่มันอะไรกัน ด้วยความไม่เข้าใจแม่ของนาโอกิรีบวิ่งไปหาลูกชายเพื่อหาความจริง คราวนี้นาโอกิไม่ได้ปิดบังอะไรจากแม่เลย เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการฆาตกรรมลูกสาวของยูโกะให้ฟัง เขาสารภาพว่าทันทีที่ผมอุ้มลูกสาวของยูโกะขึ้นมาเพื่อจะโยนลงสนาม เธอก็ฟื้นคืนสติผมก็รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แต่ผมกลัวว่าเด็กคนนั้นจะไปฟ้องทุกคน ผมเลยโยนเธอลงสนามแล้วสารภาพว่าผมเป็นคนฆ่าเธอ ผมคิดว่าถ้าผมไม่ทำแม้แต่เพื่อนสักคนก็คงคิดว่าผมเป็นคนขี้ขลาด ผมแค่อยากดูเท่เลยทำทุกอย่าง แม่ของเขาตกใจราวกับฟ้าถล่มเมื่อได้ยินความจริง เธอทรุดตัวลงด้วยความกลัว เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกชายของเธอซึ่งอายุยังไม่ถึง 12 ขวบจะเป็นฆาตกรนาโอกิพยายามอธิบายสถานการณ์ให้เธอฟัง แต่แม่ของเขากลับทิ้งเขาไปหลายวันผ่านไปด้วยความเครียดเช่นนั้น เธอจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกชายที่กำลังแพร่กระจายความชั่วร้ายในสังคม เธอเขียนจดหมายถึงสามีจากนั้นเธอก็ไปที่ห้องของลูกชายพร้อมมีด ตามปกติแล้วเธอโอบกอดลูกชายพูดคุยด้วยความรักแล้วค่อยๆแทงมีดเข้าที่หน้าอกของเขาแต่มีดไม่ทะลุเข้าไปจนสุดนาโอกิโกรธจัดเมื่อคิดว่าแม่ของเขาต้องการฆ่าเขา เขาคลั่งด้วยความโกรธและหยิบมีดเล่มเดียวกันนั้นออกมาจากตัวแล้วทำร้ายแม่ของเขาจนเสียชีวิต หลังจากทำร้ายอย่างบ้าคลั่งนาโอกิเมื่อฟื้นคืนสติก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาฆ่าแม่ของตัวเอง เขารู้สึกผิดอย่างมากที่ฆ่าคนไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ถึงสองคนในขณะเดียวกันวาตานาเบะผู้คิดค้นกระเป๋าสตางค์กันขโมย ก็ตกอยู่ในปัญหาเช่นกันเพราะเขาถูกสงสัยว่าติดเชื้อ HIV เพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนเขาอยู่ตลอด แต่ถึงกระนั้นวาตานาเบะก็ยังคงเงียบวันหนึ่งด้วยความทนไม่ไหวเขาจึงกรีดนิ้วตัวเองด้วยความโกรธ และแสดงเลือดที่ไหลออกมาพร้อมกับข่มขู่เด็กคนอื่นๆว่า ถ้าพวกแกยังล้อฉันอีกฉันจะฉีดเลือดนี้ใส่พวกแกแล้วทำให้พวกแกติดเชื้อ HIV เมื่อเห็นเช่นนั้นหัวหน้าห้องจึงเข้าข้างวาตานาเบะ เด็กๆเริ่มรังแกหัวหน้าห้องบังคับให้เธอจูบวาตานาเบะเพื่อให้เธอติดเชื้อ แม้แต่หัวหน้าห้องก็รู้สึกแย่ในวันนี้ แต่ขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านวาตานาเบะก็หยุดเธอไว้เขาแสดงผลตรวจ HIV ให้เธอเห็น ซึ่งผลเป็นลบเขาบอกเธอว่า ฉันไม่ได้เป็นเอดส์ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน พวกเขาเริ่มพูดคุยกันและรัฐมนตรีถามวาตานาเบะว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น วาตานาเบะเริ่มเล่าเรื่องราวของเขา โดยอธิบายว่าแม่ของผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจ แต่สามีของเธอพ่อของผมมี IQ ต่ำมาก เธอไม่สามารถพูดคุยเรื่องงานวิจัยกับพ่อของผมได้ แล้วผมก็เกิดมาและเพราะผมแม่ของผมจึงต้องละทิ้งงานวิจัยทั้งหมด เมื่อผมโตขึ้นแม่เริ่มเสียใจกับการตัดสินใจของเธอ เพราะเธอคิดว่าผมเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาและไม่สามารถยอมรับได้ว่านักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงเช่นนี้จะมีลูกที่มีสติปัญญาธรรมดาธรรมดาได้นี่ทำให้แม่ของผมเกลียดผม เธอยังรู้สึกว่าการมีผมทำให้เธอต้องเสียสละอาชีพการงานทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการเลย ด้วยความคิดด้านลบเหล่านี้เธอจึงมักตีผมและพ่อของผมไม่รู้เรื่องนี้เป็นเวลานาน ทันทีที่พ่อของผมรู้เรื่องนี้เขาก็อยากกลับเธอทันทีแม่ก็เอาเงินศิษย์เก่าไปและกลับไปทำวิจัยต่อ โดยลืมไปว่าเธอมีลูกชายแต่ผมรักแม่ของผมมากฉันอยากให้แม่มาพบฉันเสมอและฉันก็หมกมุ่นกับความปรารถนานี้มากจนเริ่มทำทุกอย่างที่แม่ชอบ ฉันประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ และเริ่มอัปโหลดลงในเว็บไซต์ที่แม่ทำงานอยู่ ฉันหวังว่าสักวันแม่จะสังเกตเห็นฉัน แต่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเรื่องแปลกๆที่มูเนบอกฉันคือวันที่ฉันรู้ว่าฉันดื่มนมที่ปนเปื้อนเชื้อ HIV ฉันไม่ได้ร้องไห้แต่กลับมีความสุขฉันไปห้องน้ำแล้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เพราะคิดว่าแม่จะมาเยี่ยมฉันเมื่อฉันป่วย ฉันไปตรวจหลังจากนั้น 3 เดือนแต่ผลตรวจออกมาเป็นลบตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันต้องพยายามไปพบแม่ให้ได้ แม่ของฉันและตัวฉันเองก่อนหน้านี้โพสต์ของฉันไม่มีใครดูเลยสักคน จากนั้นฉันก็ใช้วิธีใหม่โดยการทรมานสัตว์ด้วยสิ่งประดิษฐ์ของฉันเพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ของฉันสามารถใช้ทรมานขโมยได้ด้วย ผู้คนไม่เข้าใจเจตนาของฉันแต่พวกเขาเห็นการทรมานสัตว์และดูเหมือนพวกเขาจะสนุกกับมัน ทันใดนั้นโพสต์ของฉันก็เริ่มได้รับยอดวิวและคอมเมนต์มากมาย ฉันคิดว่านี่จะช่วยให้ฉันโด่งดังขึ้น ดังนั้นฉันจึงเริ่มโพสต์เรื่องราวที่คล้ายกันบนเว็บไซต์ แต่ก็ยังไม่ได้ผลแม้หลังจากโพสต์วันนี้แม่ของฉันก็ยังไม่สนใจฉันเลยหลังจากได้ยินเรื่องนี้ผู้ดูแลก็เริ่มเห็นใจเธอและทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนกัน จากนั้นผู้ดูแลก็กลับบ้านแต่เธอทิ้งไดอารี่ไว้กับวาตานาบิ วาตานาบิอ่านไดอารี่ของเธอและตกใจมากที่รู้ว่าผู้ดูแลสมรู้ร่วมคิดกับครูยูโกะ ทั้งหัวหน้าห้องและครูใหม่ต่างก็รับเงินจากยูโกะ และนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาให้เด็กทุกคนเขียนบันทึกและไปที่บ้านของนาโอ ในบันทึกเหล่านั้นหัวหน้าห้องเป็นคนขีดเส้นใต้คำว่า ฆาตกรรม หลังจากรู้ความจริงนี้จากบันทึก วาตานาเบะก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น เขาเชื่อว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ไว้ใจได้ เขายังกลัวว่าหัวหน้าห้องจะมาเป็นเพื่อนกับเขาเพราะการชักชวนของยูโกะ เธออาจกำลังวางแผนแก้แค้นวาตานาเบะเพื่อยูโกะด้วยหรือเปล่า วันรุ่งขึ้นเมื่อหัวหน้าห้องมาพบเขาที่ห้องแลบเก่าของแม่ วาตานาเบะก็โกรธเธอที่อ่านบันทึก เขาต้องได้ยินเรื่องนี้แล้วบอกว่าหัวหน้าห้องเล่าแผนการทั้งหมดให้เขาฟัง ทุกคำพูดของเธอแทงใจวาตานาเบะอย่างเจ็บปวด เป็นไปได้อย่างไรที่ไม่มีใครในโลกนี้รักเขาเลย เขาโกรธแค้นจอภาพมากจนหยิบมีดขนาดใหญ่ขึ้นมาแทงจอภาพอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นก็ใช้มีดเล่มเดียวกันนั้นหั่นชิ้นส่วนร่างกายของจอภาพซ้ำๆพร้อมทั้งถ่ายวิดีโอไว้เขาแช่แข็งชิ้นส่วนร่างกายของจอภาพทั้งหมดในช่องแช่แข็ง และหลังจากนั้นทุกครั้งที่เขาเปิดตู้เย็นเขาจะทักทายจอภาพที่ตายแล้วอย่างสุภาพ ก่อนหน้านั้นเขาไม่กลัวเลยว่าตัวเองได้ฆ่าเด็กผู้หญิงอีกคน เพราะรู้ว่าภายใต้กฎหมายญี่ปุ่น เขาจะไม่ได้รับโทษใด ๆ ในวัยของเขาดังนั้นเขาจึงถ่ายวิดีโอตัวเองและอธิบายทุกสิ่งที่เขาทำ เขายังเปิดเผยว่าตอนนี้เขาสร้างระเบิดขึ้นแล้ว ซึ่งเขาจะนำไปติดตั้งที่โรงเรียนในวันรุ่งขึ้นระหว่างวันงานประจำปี เขาเชื่อว่าเขาจะได้รับตำแหน่งในวันงานประจำปี และทันทีที่ได้รับเขาจะจุดระเบิดเขาต้องการให้แม่ของเขารู้ผ่านวิดีโอนี้ว่าลูกชายของเธอไม่ใช่คนไร้ค่า แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเช่นเดียวกับเธอ หลังจากตั้งเวลาและอัปโหลดวิดีโอแล้ว เขาติดตั้งระเบิดที่โรงเรียนและตามแผนหลังจากกล่าวสุนทรพจน์ในวันรุ่งขึ้น นักเรียนทุกคนต่างปรบมือให้เขา เขาจึงกดปุ่มบนโทรศัพท์มือถือที่มีระเบิดติดตั้งอยู่ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจและเขาจึงออกจากหอประชุม ที่นั่นเขาได้พบกับยูโกะยูโกะเฝ้าติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเขา เธออ่านบล็อกและวิดีโอทั้งหมดที่โพสต์บนเว็บไซต์ของเขา และจากสิ่งเหล่านั้นเองที่เธอรู้ว่าเขาจะวางระเบิดในโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ยูโกะทำลายระเบิดล่วงหน้า ช่วยชีวิตเด็กๆทุกคนไว้ได้ ตอนนี้ยูโกะบอกกับวิทานาบีว่า คุณทำทั้งหมดนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากแม่ของคุณ แต่แม่ของคุณไม่แม้แต่จะอยากได้ยินชื่อคุณด้วยซ้ำ ฉันไปหาเธอเมื่อเช้านี้ฉันให้ของขวัญชิ้นนี้กับเธอและบอกเธอว่าคุณเป็นคนส่งมา แต่เธอก็ไม่ได้เปิดมันเลย และตอนนี้ทันทีที่คุณกดปุ่มระเบิดมันก็ระเบิดขึ้นตรงนั้นในห้องทำงานของแม่คุณ ถ้าแม่ของคุณรักคุณและเปิดของขวัญชิ้นนั้น เธอคงรู้ว่ามันมีระเบิดอยู่ข้างใน แต่ความเกลียดชังที่มีต่อคุณค่าเธอ และการกระทำของคุณได้พรากทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตไป และตอนนี้คุณจะต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้ไปตลอดชีวิต คำพูดของยูโกะทำลายล้างวาตานาเบะอย่างมาก จมูกของเขาเริ่มมีเลือดไหล และตอนนี้เขากำลังกรีดร้องเสียงดัง นั่งอยู่ท่ามกลางเด็กๆทุกคนการแก้แค้นของยูโกะสำเร็จลุล่วงด้วยการดูถูกเขาแบบนี้ ดังนั้นเธอจึงจากไปและภาพยนตร์ก็จบลงด้วยฉากนี้